สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านและคุณห้าเข้าสู่ดูดวงโหราปัณยิ้มกับหมอเบิ้ลคนนี้นะครับกับการทำนายดวงประจำเดือนพฤศจิกายนนะฮะสำหรับผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขห้าได้แก่ สองสี่แปดห้า สองสี่เก้าห้า สองห้าศูนย์ห้า สองห้าหนึ่งห้า สองห้าสองห้า สองห้าสามห้า และ สองห้าสี่ห้า ครับทั้งหมดนะฮะเป็นผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขห้าฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด subscribe ให้กับหมอเบิ้ลและดูดวงโหราปัณยิ้มไปด้วยนะครับและ intro มา การพยากรณ์ครั้งนี้นะครับเป็นการพยากรณ์โดยองค์รวมไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มต้นกันด้วยการงานครับ การงานของคุณห้านะครับในช่วงต้นเดือนค่อนข้างจะ happy มากๆเลยเรียกได้ว่าเข้าไม้เข้ามือทำอะไรก็สะดวกสบายได้รับการยอมรับและได้รับการชื่นชมแม้กระทั่งอาจจะเรื่องเล็กๆน้อยๆก็อาจจะเป็นเรื่องชื่นชมหรือว่าได้ของขวัญได้ของกำนัลเกิดขึ้นจากการทำงานด้วยนะครับเรียกได้ว่าต้นเดือนนั้น happy พอสมควรส่วนปลายเดือนนะครับก็เป็นที่นับหน้าถือตาเรียกได้ว่าโดดเด่นในสังคมเลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ทำงานก็รู้สึกมีคนค่อนข้างจะให้การชื่นชมอยู่ในที่บ้านก็มีคนให้การชื่นชมเช่นเดียวกันถือว่าการงานในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เข้าข้างคุณห้าเต็มๆครับไปได้ด้วยดีแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่าทำเถอะครับอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นมันสบายๆไม่ได้งานเยอะไม่ได้งานหนักเพียงแต่ว่าแค่คุณจัดการและลงมือทำด้วยใจคุณห้าจะได้รับงานรางวัลหรือว่าผลงานที่ดีแน่นอนครับ ต่อก็ด้วยคุณห้าที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจค้าขายนะฮะช่วงต้นเดือนนั้นการค้าการขายนะครับค่อนข้างจะดีเลยนะฮะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้รับการยอมรับพอสมควรลูกค้าก็ค่อนข้างจะเข้าหาพอสมควรเลยถือได้ว่าเป็นที่ยอมรับนะครับอาจจะขายได้ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าได้รับการชื่นชมมากกว่านะฮะส่วนปลายเดือนนั้นนะครับก็ถือได้ว่าขายได้ดีขึ้นจากการที่ทำต้นเดือนจึงทำให้ปลายเดือนนั้นได้รับการค้าขายที่มากขึ้นเพียงแต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้มากมายสักเท่าไหร่ยังขายได้ดีอยู่นะฮะสำหรับธุรกิจในเดือนพฤศจิกายนไปได้ด้วยดีนะครับแต่ไปได้อย่างสบายๆราบรื่นเรื่อยๆไม่ได้เด่นดังสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าจะเด่นในเรื่องของการคนรู้จักมากขึ้นเด่นในเรื่องของการคุณทำอะไรก็ได้รับการยอมรับมากขึ้นนั่นเองครับ ต่อกันด้วยความรักนะฮะความรักสำหรับคนโสดนะครับเริ่มต้นที่คนโสดของคุณห้านะฮะเรียกได้ว่าต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคนโสดอาจจะรักใครแอบชอบใครสักคนหนึ่งก็ได้นะฮะและคนคนนั้นคุณก็รู้สึก happy จากการรักอาจจะเป็นเรื่องของดาราหรือว่าผู้ที่อยู่ในวงการบันเทิงหรือว่าใครก็ได้นะฮะที่คุณห้าแอบไปชอบสำหรับคนโสดนะส่วนปลายเดือนนะครับก็เป็นค่อนข้างที่จะอาจจะแอบรักหรือว่าชอบเพื่อนคนข้างกายลักษณะแบบนั้นนะครับจนทำให้จิตใจกระชุ่มกระชวยมากขึ้นหรือทำใจได้เกี่ยวกับการไม่มีคู่ก็ไม่มีคู่สบายอกสบายใจประมาณนั้นครับอยู่กับเพื่อนดีกว่าฮะ ส่วนคนมีคู่นะครับเรียกได้ว่าต้นเดือนนั้นก็สบายอกสบายใจเลยดูหวานหวาน happy อาจจะมีเรื่องต่างๆที่จะต้องเข้าไปจัดการให้กับคุณแฟนนะแต่เรื่องนู้นเรื่องนี้สุดท้ายคุณก็ทำให้เขาได้สำเร็จแล้วก็ได้รับการชื่นชมจากคุณแฟนด้วยนะครับและปลายเดือนนะฮะก็ถือว่า happy เข้าหากันได้ดีอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปเที่ยวฮันนีมูนกันเกิดขึ้นแบบนั้นก็ได้หรืออาจจะมาเจอกันแล้วมีความสุขระหว่างกันมากๆก็ได้ครับคุณห้า ต่อกันด้วยการเงินดีกว่าครับการเงินนะฮะในช่วงของต้นเดือนนั้นรายจ่ายน้อยลงนะครับควบคุมสถานการณ์การจ่ายได้มากขึ้นและก็อาจจะมีในเรื่องของการได้โชคได้ลาภนะฮะหรือว่าทำงานแล้วได้เงินนะจะเป็นโชคลาภจากการงานหรือว่าโชคลาภจากความรักมากกว่าไม่ใช่โชคลาภจากการเสี่ยงนะหมายถึงทำงานเท่าไหร่ก็อาจจะได้ค่าตอบแทนเท่านั้นและอาจจะได้ทิปหรือว่าได้ของขวัญของกำนัลติดไม้ติดมือกลับมาด้วยนะครับส่วนปลายเดือนนั้นก็จะทำให้คนรอบข้างคนรอบกายนั้นเห็นอกเห็นใจเรามากขึ้นเข้าอกเข้าใจเรามากขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นเงินก็เลยทำให้ทุกอย่างทุกสิ่งอาจจะไม่ได้ดีขึ้นนะครับมีรายรับเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆตั้งเดือนนี้ทั้งเดือนแต่ว่ารายจ่ายก็น้อยตามไปด้วยครับส่วนเรื่องโชคลาภนะฮะ แน่นอนครับเดือนนี้เป็นเดือนโชคลาภทั้งเดือนของคุณฮะตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนจนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคมเรียกได้ว่าช่วงนี้ถือว่ามีโชคลาภลาภปากลาภลอยของขวัญของฝากลาภอะไรต่างๆได้พอสมควรเลยนะถือว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้าง happy ทีเดียวละครับ ต่อกันด้วยการเรียนสำหรับนักเรียนนักศึกษานะฮะช่วงนี้นะครับทำงานอะไรทำการบ้านอะไรรายงานอะไรก็มักจะได้รับคำชมหรือว่างานนั้นน้อยลงมากเรียกได้ว่าทำสบายๆหลังจากที่เดือนที่เราเครียดมากับเรื่องการเรียนพอสมควรช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าสบายๆเลยนะครับสำหรับการเรียนเนาะก็ทำอะไรก็สำเร็จถ้าเกิดสอบช่วงนี้ก็ทำข้อสอบได้นั่นเองครับไม่ว่าจะต้นเดือนหรือปลายเดือนเรียกได้ว่าได้รับการยอมรับจากเพื่อนฝูงแน่นอนครับ และต่อกันด้วยสุขภาพนะฮะสุขภาพในช่วงนี้นะครับอาจจะเจอในเรื่องของเล็กๆน้อยๆนะครับร้อนในการนอนไม่พอเพราะต้องคิดเรื่องงานเยอะคิดเรื่องความรักเยอะว่าจะทำอะไรดียังไงดีแต่ก็ยังสุขภาพไปได้ด้วยดีระวังเรื่องของการร้อนในระวังเรื่องเกี่ยวกับปากคอภูมิแพ้นิดหน่อยเท่านั้นครับไม่เยอะมากปลายเดือนก็คงไม่มีอะไรครับนิดๆหน่อยๆเพียงแต่แค่ว่าเดือนนี้ขอร้องนะฮะให้พักผ่อนให้เพียงพอเพราะว่าเดือนธันวาอาจจะเจอเรื่องหนักได้ครับ ต่อกันด้วยเคล็ดลับดีกว่านะฮะเคล็ดลับสำหรับคุณห้านะครับต้องทำบุญเกี่ยวกับการปิดทองเททองหล่อพระนะครับแล้วก็ทำทานเกี่ยวกับน้ำหรือว่าบริจาคค่าน้ำในสถานะกุศลต่างๆจะช่วยให้คุณห้านั้นดีขึ้น ฮวงจุ้ยนะครับหน้าบ้านควรจะมีน้ำพุน้ำล้นน้ำหมุนหรือว่าบ่อน้ำไว้ที่มีการเคลื่อนไหวจะทำให้การเงินเข้ามามากขึ้นนะครับ และปีนักษัตริย์ที่ต้องระมัดระวังเลยก็ได้แก่ปีมะเสงปีวอกปีกุลปีนักษัตริย์ที่ค่อนข้างจะดีเยี่ยมเลยนะฮะได้แก่ปีขานปีเถาะและปีมะแม่ครับและทั้งหมดนี้คือการพยากรณ์ของผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขห้าฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด subscribe ไว้ให้หมอเบิ้ลและทีมงานดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ